เป็นไอบอก เป็นไอบอก เกจิอาจารย์ท่านอาจารย์เลขา
สวยนะครับบั้งแรกนะครับ
นิชกุลบอกว่า
ตอนนี้
บั้งไฟบางนี้น่าจะเกินอยู่ที่ยี่สิบเมตร <laughs> ครูบาอาจารย์จากข้างวัดสว่างโพสีวัดหัวหน้าและก็อาจารย์ดำทั้งบัดเขื่อน
สวยนะครับบั้งแรกนะครับ
สิบแปดเมตรเป็นโทษครับนั่น
สิบเมตรขึ้นไปแล้วครับผ่านแล้วครับสิบแปดเมตร
เอาละ ถ้ามีใส่ขึ้นไปอีกครับใส่ขึ้นไป ดอกสูงสูง สูงสูงแห้งแห้ง เอาสูงสูง โอ้ทำไมแห้งทะเลาะบาดดิเอาสูงสูงโอ้โหสูงถอยกันไป สูงสูงถอยอย่าแพ้มา
มีกวนนิดหน่อยนะครับบั้งนี้นะครับ
โอ้ ความสูงได้ครับ ดอกสวย ดูที่ว่าจะยืนระยะยาวได้แค่ไหน ท่านทวีแก่ทอง เริ่มแผ่วครับเริ่มแผ่วนิดนึง ดูว่าจะมีก๊อกสองไหมแผ่วมาแล้ว ประคองครับประคองที่ ประมาณสิบแปดเหลือสิบเจ็ด สิบห้า โอ้มีเหรียญดอกเงินน้ำครับ เหรียญดอกเงินน้ำ เปล่งประกายครับดอกเงินด้วย โม่ขันไม่ได้ผมเหตุย่านโบเปลี่ยนอยู่กันหน่อย กำลังเล่นครับเล่นส่งท้าย เล่นส่งท้ายครับมีดอกเงินสลับ ตามระยะ สูงต่ำ
จังหวะสุดท้าย
โอ้ยมีกอกสองบนจักนี่ ท่านผู้ใหญ่บ้าน พิธีกรอ่อนเนตรบอกว่าปีหน้าจะจัดนั่งร้าน ขึ้นไปประมาณสามสิบเมตรเพื่อไปจับว่าสูงเท่าไหร่ โอ้ยังบ่แล้วครับใส่เวลาพอสมควร
จังหวะการต้มการกินกันนะครับ หรือการยืดเยื้อนะครับ ลากสุดท้ายครับผม
โอ้ ยอีกกองสองครับร้อยสิบเก้า ปรบมือหน่อยครับบ้างเลยปรบมือหน่อยพี่น้องครับ
โอ้บังแรก
สดๆนะครับพี่น้องครับ
ถ้ามาตรฐานได้ดีนะครับบังแรกเพิ่นนะครับ
พี่น้องอยู่บ้านนาดาวเฮ้าครับสี่แสนสองหมื่นคนตบมือสามคนครับ ที่เหลือครับกันว่ายันบังไฟแตกใส่ โอ้ยรัด
น้องในเมือง
ภูยาดำ บูชา
โอ้ บูชาพี่พ่อพ่อพี่พ่อพ่อพี่พ่อพี่
มาพุ่นเจ้าของบั้งไฟ
อุ้ย ครับครับครับ
เอาเอาลงลงลง
แรกนะต่อยแรกไง
โอ้ยครับเบิดห้าร้อยพอดีเลยพอดี
คนหมานมาแต่คนมาแต่ภาคใต้ผมต้น เขียน เขียนซื้อพอเขียนซื้อก่อน
ไปบั้งไฟจุดซ้อเด้อบางไหนเด้อจุดซ้อเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจุดไห่เลยให้หยุดก่อนจะเขียนอันซื้อไห่ต่อย
อ หวยคือบ่ของแข็งน้ำหมูบางนี่
บอกเรา
ควันของบ่มีตัวนี้เดี๋ยวบางอ่ะ
เออเราสิบุเราสิบูชาพญาแถน
ผู้ยาดำ อยู่ ผู้เวียงผู้เวียงพ่อไส้
เออเดี๋ยวมันจุดไห่เดี๋ยวมันจุดไห่
โอ้โหโอ้โห
ซื้อยังก่อ ทองข้ามห่วยเพราะญี่ปุ่นตัวนี้
ขนาดบ้างขนาดบ้างประมาณสิบเส้นครับบางนี้
ครับ มาไตเติ้ลบังตะวันบังแท้บ่หันเอามาใส่
ครับ เอาที่ไตเติ้ลบอกอาจารย์
ไตเติ้ลบอกให้ดอกให้ขึ้นลักษณะนี้นี่เพื่อสวยงามนี่
โอ้
แต่ว่าความสูงต้องให้สูงได้ล่ะ
ไตเติ้ลนี่สี่ห้อสิบแปดเลยนี่
นี่
บังไฟบูชาเจ้าที่ได้นี่
สมบูรณ์แบบบอกให้บ้านในสมบูรณ์แบบควันก็ไม่มีเด้อควันบ่มีนี่ ถือว่าสมบูรณ์ได้บอกให้บ้านนี่ อ่าเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆมันจะ สมบูรณ์ ตัดก็ เลขสอง
โอ้ พี่น้องครับน้อยกระเด็นครับตบมือนะครับพี่น้องครับตบมือนะ
เปาะแปะเปาะ
อุ้ย
โอ้
สุดยอดครับ น้อยกระเด็นครับน้อยนิ่งๆครับ ลาบผมต้มเปื่อยลาบผมต้มแซ่บครับน้อยกระเด็นครับโอ้ ยาวไปยาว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  ประมาณสี่สิบห้าสิบได้ครับพี่ โอ้
ว่าก็บอกเขาแค่
ขนาดชุดบูชาเนาะ
โอ้ยคนขี้กันตมาลูกเป็นบูชา บูชาสิวคนขี้ลูกหยาบหยาบว่ะโอ้ นี่ของผู้ยาดำ
อ๋อ
ครับ
อาตมาไปหาเราเบาดอกจังจักเพิ่นเพิ่นเอาบอกไฟมาซอย
บั้งไฟบั้งนี้ถือว่าสมบูรณ์แต่
ออเดิมแล้วพี่น้องเนี่ยออเดิมจากเบิ่งอีกบ้างสองตัวมือแห้งตีหลายๆคนก็ได้โอ้ย
อ่ะตบมือเลยพี่น้องครับสวัสดี ครับพวกนี้บอลเด็กโต๊ะนี่เล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวท่ายอย่างเดียว
สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์บั้งไฟบั้งนี้
ถึก ถึกใจพ่อเพ่นขนาด
นี่ ลักษณะนี้ถือว่าสมบูรณ์ถ้า
พี่น้องครับขอเสียง